ฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์
ปาร์ตี้วันนี้พบกับแก๊งพระนางดาวเด่นปะทะแก๊งตัวจี๊ดของวงการ
ขอขยายคำว่าพระนางหน่อย
ครับ
อันนี้มาเพราะว่าเหมือนพระหรือว่าอะไรคะเหมือนพระหรือว่าอะไรคะ
ข้ามมา กดแล้วครับ
ใช่คุณทักกี้เหรอ
ตอบว่าคุณทักษิณนะครับ
ใช่เหรอ ใครอะ ไม่รู้ใครแต่แพนด้าใครอะ
ฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์มาแล้วจ้า เปิดช่อง สาม ดูการดวลเกมสุดฮาของเหล่าซุปตาตัวตึง นำทัพความสนุกด้วยเหล่าพระนางดาวเด่น เกรทวรินทร อายกมลเนตร และอาเล็กธีรเดช
ต่อด้วยนอนหนูคำนี้ วับ
โอ้โห เอางี้อาเชียร์ไปดิอาเชียร์ไปดิ
แล้วดัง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 อะไร
ปล่อยให้เต้นมันไป
เขาเรียกอะไรเนี่ย
ตัวหมุนขาหมุนขาหมุน
มี
หน้าหมุนหน้า
เออ
หลัง
ได้ไปแล้วครับม้วนหน้านะครับ
ได้เก่งมาก
พอมอมานี่นะ
แมว
แมว
แมวน้ำ
แมวน้
ที่ขอท้าทายระบบพร้อมรบกับเหล่าซุปตาตัวจี๊ดของวงการบันเทิง รัศมีแข เชียร์ฑิฆัมพร และเต้ยพงศกร
ตกใจนึกว่านายกตกใจนึกว่านายก
ำเออแล้วตอบว่าใครครับ
นายกยิ่งลักษณ์ครับ
คุณนายกยิ่งลักษณ์ คุณอิงนะครับ
แพทองทาน
ใช่ไหมครับกรรมการ ถูกต้อง
โอ้ยหัว
ไป
วิ่งเยอะไป
พี่
สอบวิ่งเยอะไป สมองจะเทือนลงเท้าไม่ถูก
นับปีไม่ถูกนับปีไม่ถูก
ใช่
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมเปิดต่อมเสียงฮาหัวเราะร่ากันได้เลย
สวัสดีครับผู้ชมครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคน
สวัสดีครับ
ขอให้ทุกคนหยุดลวนลามรัศมีแข
ตัวมันมากทาอะไรมา
ครีม
น้ำมันงูเหลือมค่ะน้ำมันงูเหลือมค่ะ
เอ้ยเขาทาครีม
แต่ตอนนี้โดนลุมโทษนะฮะยืนตรงไม่ได้เลย
โอ๊ย
โทษนะฮะยืนตรงไม่ได้เลย
โอ๊ยตา นั่งลงได้แล้วนั่งลงขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์ เรามีนัดกันแบบนี้สนุกสนานกันนะครับทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่องสามแห่งนี้นะครับผมและแน่นอนถ้าอยากร้องอยากเต้นวงดนตรีที่ใจดีที่สุดในประเทศไทยซีสมาย วันนี้มาปาร์ตี้บ้านนายฝรั่งนะครับเราเตรียมความสนุกสนานมามอบให้กันอย่างแน่นอนนะครับปาร์ตี้วันนี้พบกับแก๊งพระนางดาวเด่นปะทะแก๊งตัวจี๊ดของวงการ นี่แก๊งพระนางดาวเด่น พระนางดาวเด่นแก๊งตัวจี๊ดของวงการนี่
ขอขยายคำว่าพระนางหน่อย
ครับ
อันนี้มาเพราะเหมือนพระหรือว่าอะไรคะเหมือนพระหรือว่าอะไรคะ
เป็นนาง
อ๋อเป็นนาง
เป็นนางพระอยู่นี่นี่พระอยู่นี่
อะไรโอ้ย
พี่อยากให้เห็นเออจูบจูบจูบแขนอ้าวแนะนำทีมแรกครับขอต้อนรับคุณเกรซนะครับคุณอายและคุณอเล็ก หัวหน้าทีมของคุณคุณแทมมี่ สวัสดีจ้าแทมมี่
ค่ะ
แทมมี่ทำอาชีพอะไรจ๊ะ
เป็นนักศึกษาค่ะ
เรียนอยู่ชั้นไหนละปีไหนละ
ปีสองค่ะ
ปีสองแล้วเป็นนักศึกษาอยู่มหาวิทยาลัย
ธรรมศาสตร์ค่ะ
ธรรมศาสตร์เป็นไง
ว่าแต่น้องแทมมี่แต่งตัวเป็นแบบ feel เหมือน
อันนี้ feel อันนี้เป็นเป็นเป็น look อะไรครับเนี่ยแทมมี่ นี่เป็น look อะไรฮะ
feel ลิซ่าไฮดอลสาว
ใช่เป็น feel นั้นเลย
แล้ววันนี้คุณ happy กับลูกทีมไหมเนี่ยฮะ
happy มากค่ะ
นี่นี่เขาขาประจำผมนะเนี่ยพวกนี้เขามาปาร์ตี้กับผมบ่อยมากเพราะแจ็คพอตแตกแน่เลยอ่ะแสนหนึ่งเอาไปทำอะไรดีจ๊ะ
ใช้จ่ายส่วนตัวค่ะแล้วก็ค่าเทอมด้วย
มีจ่ายค่าเทอมดีมากมีเลี้ยงผู้ชาย
เดี๋ยวผู้ชายก็เก้าหมื่นละ เออเก้าหมื่นห้าเออ
อ่ะขอต้อนรับนะครับทีมที่สองของเรานะครับคุณเต้ยคุณเชียร์และคุณรัศมีแข หัวหน้าทีมของเขาครับคุณท็อป
สวัสดีครับท็อป
สวัสดีครับคุณท็อปคุณท็อปทำอาชีพอะไรครับ
เป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับ
บริษัทเอกชนเราบอกได้ไหมครับว่ามันเกี่ยวกับอะไร
ก็เกี่ยวกับ ไอ ที ครับ
เป็น ไอ ที
ใช่ครับ
แล้วเราก็คือ
ผมทำแนว customer service ครับ
หมายความว่าคุณเป็นคนที่จะรับสายเวลามีคนโทรเข้าไป
อันนั้น call center
มามาทุกแบรนด์มันมี call center หมด
เขาเป็น customer service
customer service
customer service แต่อาจจะไม่ได้ดูแบบ call center โดยตรงอะครับก็คือแบบดูแบบภาพรวมมากกว่า
ดูภาพรวมเรานั่งห่างๆเขา
ใช่ใช่
คุณ happy กับลูกทีมคุณไหม
happy ครับ
happy
แต่กำหมัดนะแต่กำหมัด happy แต่กำหมัด
กำหมัดวันนี้หนึ่งแสนบาทคุณไปทำอะไรครับ
คือตอนแรกคิดว่าจะให้คุณพ่อคุณแม่แต่ถ้าเอาไปเที่ยวก็ได้ครับ
เอาไปเที่ยวโอเคแล้ววันนี้เราแข่งกันทั้งหมดห้าเกมด้วยกันนะครับหัวหน้าทีมไหนมีคะแนนสะสมสูงสุดเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิงหนึ่งแสนบาท เกมแรกของเราเริ่มแล้วจิตรกรจิ๋ว มันจะเป็นภาพวาดนะครับของศิลปินในดวงใจของเด็กๆอายุประมาณตั้งแต่สี่ขวบถึงเก้าขวบเรามาดูกันว่าเขาวาดอันนี้ใคร ถ้าใครทายถูกปุ๊บนะครับยังไม่มีคะแนนนะอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆ อันนี้คือศิลปินใครครับ
เบลล่า เบลล่ารานี
เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
อเจ้า
ใช่ใช่เบลล่าป่ะกรรมการใช่เบลล่าด้วย
ในละครมัดผมจะไปวัด
เอางี้เราเล่นเป็นคู่นะครับคู่แรกของเรานะครับคุณเกรซกับคุณคุณเต้ยครับทั้งสองท่าน
โอ้ยอเล็กมันจริงจังอ่ะ
คุณมายืนอยู่ตรงนี้
อะไร มันจริงจัง
คุณทั้งสองพร้อมนะครับพอภาพมาคุณคิดว่าเป็นใครคุณกดแล้วตอบมาดูซิว่าจะถูกหรือเปล่านะครับผมเอาละอันแรกของเรานะครับเป็นภาพวาดของน้องใบเฟิร์นอายุหกขวบ
โอ้โห
เขาวาดใคร พร้อมแล้ว ภาพมา
เออ
กดแล้วครับคุณเกรซครับ
อาจารย์แม่
เฮ้ยใช่
อาจารย์สุนีสินธุเดชะเหรอ
ใช่ใช่
แม่ปุ้ย
อาจารย์แม่
เออ
อย่าเด็กหกขวบเด็กหกขวบ
เดี๋ยวเดี๋ยว อเล็ก อเล็กอเล็ก
หมดเวลา
เมื่อกี้นายกเลยอ่ะ
อุตส่าห์เดิน
ไม่จริงจังแล้วพวกนี้ไม่จริงจัง
อุตส่าห์เดินมาก็พูดดังๆหน่อยไม่ได้ยินก็พูดดังๆหน่อยไม่ได้ยิน
ไม่ใช่อาจารย์แม่ครับ
ตกใจนึกว่านายกตกใจนึกว่านายก
เออแล้วตอบว่าใครครับ
นายกยิ่งลักษณ์ครับ
คุณนายกยิ่งลักษณ์
อิงชินวัตร
ตอบแล้วตอบไปแล้วตอบไปแล้ว ตอบไปแล้วตอบไปแล้ว
นายกยิ่งลักษณ์ใช่ไหมครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกด เดี๋ยวผมให้คำใบ้ผมให้คำใบ้ พอผมให้คำใบ้ปุ๊บค่อยกด
คนวาดจะไม่เกิดเลยค่ะ
เตรียมตัวนะครับ คำใบ้ก็คือ
ว่าแม่ปุ้ย
ผู้นำ ตีแล้วครับคุณเกรซครับ
ผู้นำอะไรอ่ะ
คุณอิงครับ
คุณอิงนะครับ
แพทองทาน
ใช่ไหมครับกรรมการ ถูกต้อง
โอ้ยปวดหัว
ไป พี่
วิ่งเยอะไป
พี่
สอบวิ่งเยอะไป สมองกระเทือนลงเท้าไม่ถูก
ใช่เอาต่อไปครับคุณเชียร์คุณอายครับเชิญ เอาล่ะต่อจากนี้ไปพี่ขอ พี่ขอเราอย่าทำให้วงการของเราต้องอายอีกนะ คนคนนี้คือใครรู้แล้วกดภาพมา กดแล้วครับคุณเชียร์
ไม่ต้องพูด
ฮะ ตกใจ
ใช่ป่าวะ
ใช่
ไม่ใช่พี่ป๊อป
รู้ว่าใคร น้าแน็ก
ป๊อปแคลอรี่
ป๊อปเคลลี่เลยเหรอ
ป๊อปปองกูลป๊อปปองกูล
น้าแน็กค่ะ
น้าเน็กเปล่าน้าเน็กใช่ไหม
เอารู้ได้ไง
ถูกต้องเอาคะแนนไป นี่เฉลยเอาเสื้อตัวเดิมด้วยนี่คือภาพที่ให้ไปครับคู่ต่อไปครับคู่ปรับนะครับเป็นคู่รักในวงการนะครับคุณอเล็กกับคุณแขนะฮะ พร้อมยังครับ
พร้อมครับ
นี่คือรูปจากน้องแนทจังอายุห้าขวบเท่านั้นดูซิว่าเขาจะจับ character ของศิลปินท่านนี้ได้ไหมภาพมา กดแล้วครับ คุณอเล็กกดได้ครับโดยที่ไม่มีเสียงด้วย
ไม่ต้องมาใกล้ใกล้กันเลย ไอ้พวกไหนทางนั้น
พี่นุ้ยพี่นุ้ย
พี่นุ้ยเชิญยิ้มนะครับ
ดีเจนุ้ย พี่ดี
อะไร ดีเจนุ้ยดีเจนุ้ย ใช่ไหมดีเจนุ้ยเปล่า
ใช่
ถูกต้องเอาไปคะแนน เป็นไง อ้าว หัวหน้าทีมบ้างดีกว่าครับอ่ะแทมมี่มาเชิญเรียนเชิญคุณท็อปครับผมกราบเรียนเชิญ พร้อมแล้วภาพมา กดแล้วครับแทมมี่ครับ
ง่ายมากง่ายมาก
คุณได้ตอบก่อนครับ
อ้า ว รู้แล้ว
วันนี้วันนี้เสร็จแล้วไป
ไม่ได้ไม่ให้
วันนี้เสร็จแล้วไปเลี้ยงส่งกันปะ
ไม่ไม่จะกินซุกี้จะกินซุกี้ไม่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 เลี้ยง
เลี้ยงส่งปะเลี้ยงส่ง
โจกโซคูค่ะโจกโซคูค่ะ
โจ๊กโซคูใช่ไหมครับ ถูกต้องนี่ ต่อจากนี้ไปเหลือตัวจี๊ดอีกสองคู่นะครับหัวหน้าทีมจะต้องเลือกลูกทีมในทีมมาปะทะกันทามี่ส่งใครก่อนครับ
ส่งพี่อเล็กค่ะ
คุณอเล็กมาแล้วครับฝั่งนี้คุณท็อปจะส่งใครดีครับ
พี่พี่รัศมีแขครับ
เอาปะทะกันอีกทีหนึ่งให้มันช้ำชอกว่าอเล็กชนะแล้วชนะอีกอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ไม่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 ตานี้ยอมให้ตานี้ยอมให้ไป
โอ้โห
ยอมให้เดี๋ยวยอมให้
ไม่ต้องค่ะเล่นไปเลยขนาดนั้นละ
อันนี้เป็นภาพวาดจากน้องเสืออายุห้าขวบครับ
แอนนาเสืองามเอี่ยมค่ะ
เขาเขาคือใครภาพมา กดแล้วครับ
ใช่คุณทักกี้เหรอ เหมือนคุณทักษิณชินวัตรเลยอ่ะ ไม่รู้คุณทักษิณมั้งคะ
ตอบว่าคุณทักษิณนะครับ
ใช่ค่ะ ใครอ่ะ ไม่รู้ใครแต่แพนด้าใครอ่ะ
ตอบว่าคุณทักษิณใช่ไหมครับกรรมการ
คุณอนุทินเหรอ
อ่ะ ไม่ใช่คุณทักษิณครับอ่ะคุณอเล็กครับ คุณจะรอคำใบ้หรือคุณจะตอบ
ตอบ
ตอบเลย นี่คือ
คือผมอ่ะก็คิดว่าเป็นคุณทักษิณเหมือนกันแต่ว่าพอมีมังกรเนี่ยมังกรเป็นสัญลักษณ์ประเทศจีนไง
อ่
เอาชิคชิค
แจ็คกี้ชานเฉินหลงไม่ใช่แจ็คกี้ชานเฉินหลงไม่ใช่แจ็คหมา แจ็คหมาครับแจ็คหมา
ใช่แจ็คหมาไหมครับ เออ เอาละฝั่งนี้ได้คะแนนไปอีกแล้วนะครับตัวจี๊ดคู่ที่สองห้ามซ้ำเดิม เลือกใครครับ
พี่อายค่ะ
พี่อายเขาส่งพี่อายมาคุณท็อปครับเอาไงดีครับ
อ่าคุณเชียร์ครับ
คุณเชียร์นะครับ
โอ้ยซ้ำอ่ะคุณเชียร์ทำไมน้องเป็นคนดีจังเลยลูก
ภาพมากเลยอ่ะ
สุภาพเรียบร้อยมาก
อันนี้มาจากน้องทามนะครับอายุหกขวบเขาวาดไข่ครับพร้อมแล้วภาพมา
เอาง่ายมากโห
ลุลาเหรอตุ๊กกี้เหรอใครอ่ะ
ไม่อยากไม่อยาก
อายกดแล้วครับ
เออถ้าไม่รู้หันมามองนี่
และอายมั่นใจมาก
อายยังหน้างงอายยัง
อะ อ๋อฉันรู้
โอ้ยมีสายฟ้าด้วย
ฉันรู้
หมดเวลา ใครคุณเชียร์ใครใคร
เจ๊เกลอาบิเกล
อาบิเกลใช่ไหม
Thunderstorm
สายฟ้ากับพายุ
ใช่คำใบ้แรกคือ twerk อันที่สองลูกสาวของชมพู่อารยาน้องอาบิเกลนี่
นี่
twerk ฝั่งนี้ได้คะแนนจบเกม
ไม่แย่ไม่แย่
ตอนนี้ทีมของคุณแทมมี่นำอยู่สี่ต่อสองเท่านั้นครับ
ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
ไม่แย่นะครับเกมหน้าต้องใช้สมองนิดนึงนะครับ
จริงจังอะไรขนาดนั้นจริงจังอะไรขนาดนั้น
นี่แหละจริงจังอะไร เห็นตั้งแต่ในสตูเราจะฆ่าไม่ได้ แพ้รัศมีแขมันเป็นยังไงฮะ
โดนจริง เก็บความแค้นไว้เกมหน้าครับคำนี้สี่อักษร
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเกมจิตรกรจิ๋วค่ะก็บอกได้เลยว่าพี่อาร์นะคะเดอะแบกของทีมมากก็คือช่วยกันใบ้สุดฤทธิ์เลยค่ะแต่พอถึงตาตัวเองก็คือไม่ได้เลยส่วนพี่เกกับพี่อเล็กนะคะก็ช่วยกันสุดๆมากเลยค่ะเรียกได้ว่าพี่ทั้งสองคนนี้ก็สุดยอดไม่แพ้กันเลยค่ะช่วยตัมมี่ได้เยอะมากๆเลยนะคะเกมต่อไปนะคะคำนี้สี่อักษรค่ะจับตาดูพี่อเล็กให้ดีเลยนะคะเขาบอกได้เลยว่า เอ็ม วี พี ตัวจริงคือคนนี้เท่านั้นค่ะ
ตำแหน่งของคุณแพทองธารชินวัตรครับ
นายกนายกนายกหนูนอนหนูหนูนอนหนู
นายกครับนายก
กอไก่กอไก่
พี่วางมันตักนะพี่วางมันตักนะ
โอเคกอไก่
อ่ะพี่พี่เอาไปกอไก่นี่อะไร
โอเคกอไก่กอไก่
ยอยักษ์
แล้วอันนี้อยู่กับใครอ่ะทำไมมันอยู่กับหนูเยอะอ่ะ
เอากอไก่มากอไก่ กอไก่อยู่หนูวะ
อยู่นี่ค่ะ
ไม่อยู่ค่ะไม่อยู่
เอาไปเอาไป
โอเคมา